คืนวันสุดท้ายของการปฏิบัติท่านพระครูอนุญาตให้บาทหลวงศักดิ์ชัยมาสอบอารมณ์ที่กุฏิของท่าน บาทหลวงผู้นี้ปฏิบัติได้ก้าวหน้ากว่าบุคคลอื่นๆ จึงต้องแยกมาสอบอารมณ์ให้เขาเป็นพิเศษ เป็นอย่างไรบ้างพองยุบชัดเจนดีไหม ท่านป้อนคำถาม ชัดเจนมากครับหลวงพ่อผมจับพองยุบได้ตลอดเวลาที่นั่ง บาทหลวงตอบ ถ้าเช่นนั้นลองบอกอาตมามาสิว่า พองหนอกับยุบหนอเป็นอันเดียวกันหรือคนละอัน เป็นคนละอันครับ ทำไมถึงเป็นคนละอัน เพราะทั้งพองหนอและยุบหนอต่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปครับ แล้วพองหนอแรกกับพองหนอหลังเป็นอันเดียวกันหรือเป็นคนละอัน เป็นคนละอันครับเพราะพองหนอแรกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พองหนอหลังก็เช่นกัน ภาษาบาลีเรียกการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปว่า อุปาทะ ทิติภังคะครับ บาทหลวงเคยเรียนภาษาบาลีหรือ ท่านพระครูรู้สึกแปลกใจที่เขารู้ภาษาบาลี ไม่เคยครับมันผุดขึ้นมาเองในนิมิต และผมก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งและจำขึ้นใจมันแปลกมากครับหลวงพ่อ นั่นเขาเรียกว่าปัจจตัง คือเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน อันเป็นคุณสมบัติของธรรมะ พระพุทธศาสนาถือธรรมะเป็นใหญ่ ธรรมะก็คือความจริงของธรรมชาติ การที่เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงเป็นพุทธะซึ่งแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะพระองค์ทรงค้นพบธรรมะ ทรงเป็นผู้มีปัญญาอย่างรู้เข้าถึงตัวธรรมะ ซึ่งเป็นความจริงของธรรมชาติ พระพุทธศาสนาสอนว่า มนุษย์สามารถกลายเป็นพุทธะได้ด้วยการพัฒนาตนตามธรรมะ เพราะกฎของความเป็นจริง กระทั่งสามารถอย่างรู้ธรรมะได้ กระบวนการพัฒนาตน ก็คือการปฏิบัติธรรม ดังที่บาทหลวงกำลังปฏิบัติอยู่นี้ เอาล่ะอาตมาขอถามต่อไปอีกว่า ขณะนั่งภาวนา เรากำหนดสติดูลมหายใจที่ท้องว่า พองหนอ พองกับหนอ ยาวสั้นเท่ากันหรือไม่ และเวลาที่กำหนดว่ายุบหนอคำว่ายุบกับหนอ ยาวสั้นเท่ากันหรือไม่ บาทหลวงตอบโดยไม่เสียเวลาคิดว่า ไม่เท่าครับหลวงพ่อเวลาที่เรากำหนดพองหนอหรือยุบหนอจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเป็นพองหรือยุบเพียงหนึ่งส่วน อีกสามส่วนเป็นหนอครับ คำตอบของบาทหลวงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า สภาวะธรรมของเขาขึ้นสูงถึงขั้นที่สามารถจะบรรลุญาณสิบหกได้แล้ว วิปัสสนาจารย์แห่งวัดป่ามะม่วงจึงสอบอารมณ์เขา โดยใช้ญาณสิบหก หรือ โสลสญาณที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน และพระอรรถกถาจารย์ท่านทรงจำสืบทอดกันมานาน มาเป็นเกณฑ์วัดธรรมจักษุของบาทหลวงผู้ซึ่งไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนามาก่อน หากก็สามารถเข้าถึงความเป็นผู้ถึงกระแส เพราะละสังโยชน์เบื้องต่ำได้สามประการคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาและศีลพัตตปรามาส จึงสามารถตัดอบายภูมิได้อย่างเด็ดขาด เขาจะไม่ไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉานอีก แต่จะท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิไม่เกินเจ็ดชาติ ก็จะเข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นการตัดขาดจากวัฏฏะสงสาร หรือวัฏจักรชีวิตได้โดยสิ้นเชิง นับเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ตามคำสอนในพระพุทธศาสนา เมื่อตรวจสอบด้วยหลักการของพระพุทธศาสนาแล้ว สมภารวัยห้าสิบเศษจึงตรวจสอบด้วยปริศนาธรรม ที่ท่านเคยถูกหลวงพ่อในป่าตรวจสอบมาแล้ว ท่านพูดกับเขาว่า อาตมาขอถามปัญหาบาทหลวง ขอให้ตอบตามประสบการณ์ที่ท่านได้ ปัญหามีว่าอย่างไรครับหลวงพ่อ บาทหลวงศักดิ์ชัยถาม ปัญหาที่อาตมาจะถามเป็นปริศนาธรรม ที่หลวงพ่อในป่า เคยถามอาตมาเมื่อสามสิบปีมาแล้ว ตอนนั้นอาตมายังตอบไม่ได้ ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ถึงสิบปีเต็มๆจึงตอบได้ ปัญหามีว่าอย่างไรครับ เขาถามอีกท่านพระครูจึงบอกปริศนาธรรม อยากเรียนรู้ถามหญิงคันหูก อยากทำถูกถามเด็กเลี้ยงควาย คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว เดินทางเดียวอย่าเหยียบรอยกันณอยู่หัว สามตัวอย่าละณอยู่ที่ไหน ไปตามเอามาให้ได้ บาทหลวงศักดิ์ชัยหลับตากำหนดคิดหนอคิดหนออยู่ประมาณห้านาทีจึงตอบคำถามของเขาเป็นที่พอใจของท่านพระครูเป็นอันว่าเขาผ่านการสอบอารมณ์ครบทุกขั้นตอน กล่าวคือ นอกจากจะผ่านญาณสิบหกแล้ว ยังสามารถตอบปริศนาธรรม ของหลวงพ่อในป่าได้ด้วย อาตมาขออนุโมทนาที่บาทหลวงเป็นผู้เข้าถึงกระแส ขอบพระคุณครับ เป็นเพราะความเมตตาของหลวงพ่อที่ทำให้ผมได้มาพบของดีในพระพุทธศาสนา ทั้งที่ผมนับถือคริสต์ เขาก้มลงกราบท่านสามครั้งด้วยสำนึกในบุญคุณ จะนับถือคริสต์หรือนับถืออิสลามก็สามารถพบของดีได้เช่นกัน พระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามหรือกีดกันศาสนิกอื่น เพราะธรรมะ คือความจริงของธรรมชาติ ไม่ใช่ความจริง ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติขึ้น แต่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบ และนำมาสั่งสอนชาวโลก ใครปฏิบัติตาม ก็สามารถเข้าถึงความจริงได้ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยเชื้อชาติ หรือศาสนา อาตมา มีลูกศิษย์เป็นชาวนอร์เวย์ชื่อวิกโกบรูน ทำงานเป็นอาจารย์สอนภาษาไทย อยู่ที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก เขาเป็นคนต่างชาติต่างศาสนา ยังมาได้ของดีกลับไป อาตมารู้สึกเสียดายแทนคนไทย อีกหลายล้าน ที่ไม่รู้จักของดี เหมือนที่วิกโก้กับบาทหลวงรู้จัก อาตมาจึงขออนุโมทนาด้วยเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อครับผมมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยครับเป็นความสุขที่ผมไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน รู้สึกเบากายเบาจิตแล้วก็คิดที่จะสร้างแต่ความดีหนีความชั่ว ผมมั่นใจว่าจะไม่ทำความชั่วอีกเลยตลอดชีวิต คนที่เข้าถึงกระแสเป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าครับ เขาถาม เป็นอย่างนี้ทุกคน หากเขาเหล่านั้นเข้าถึงสัจธรรมจริง แต่อย่าลืมว่ามีของจริงก็ต้องมีของปลอม เหมือนมีหลวงพ่อทวดก็ต้องมีหลวงพ่อเทียบหลวงพ่อเทียม ท่านพระครูพูดยังไม่ทันจบ บาทหลวงก็เรียนถามขึ้นว่า หมายความว่าอย่างไรครับ ผมไม่เข้าใจ ขอประทานโทษที่ผมถามขัดจังหวะขึ้นมา เพราะผมต้องการจะทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ทุกขั้นตอน หลวงพ่อคงไม่ว่านะครับ อาตมาไม่ว่า บาทหลวงทำถูกแล้ว ไม่เข้าใจอะไรก็ต้องถาม อย่าให้ผ่านไปก่อน แล้วไปค้างคาใจทีหลัง ที่อาตมาพูดว่ามีของจริงก็ต้องมีของปลอมนั้น หมายความว่าคนที่เขาปฏิบัติจริง เข้าถึงกระแสจริง แปลว่าเขาเข้าถึงสัจธรรมจริง แต่คนที่ไม่ได้ปฏิบัติ หรือปฏิบัติครึ่งครึ่งกลางกลาง ยังเข้าไม่ถึงกระแส แต่ไปคุยโวโอ้อวดว่าตัวสำเร็จเป็นโสดาบัน เป็นอรหันต์ ในอนาคตคนประเภทนี้จะมีมากมายหลายหลาก จะเป็นพระก็ตาม หรือเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม เขาจะทำเช่นนั้นเพื่ออะไรครับหลวงพ่อ ผมมองไม่เห็นประโยชน์ของการกระทำเช่นนั้นเลย เพราะเป็นการหลอกลวงทั้งตนเองและผู้อื่น ผู้เข้าถึงกระแสแสนสงสัย เพื่อลาภสักการะนะสิ อาตมาเรียกคนพวกนี้ว่า พวกลวงโลกหวังเอาลาภบาปที่สุด ไม่น่าเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมจะต้องทำอย่างนั้น มันไม่คุ้มกันเลยกับการที่จะต้องไปเกิดในอบายภูมิ ถึงผมไม่เคยนับถือพุทธมาก่อน แต่เมื่อผมมาปฏิบัติที่นี่ แม้จะเป็นครั้งแรก แต่ผมก็รู้สึกว่าผมได้อะไรจากศาสนาพุทธมากมาย และผมก็สอนตัวเองว่า ผมจะไม่ทำชั่วอีกเลยในชีวิต ผมจะเพียรพยายามละชั่ว ทำดีและทำจิตให้ผ่องใส จนกว่าชีวิตจะหาไม่ หลวงพ่อครับ หลวงพ่ออย่าว่าผมนะครับ หากผมจะกลับเรียนหลวงพ่อว่า ผมจะต้องกลับไปสอนศาสนาคริสต์ เพราะผมเกิดและเติบโตมาในวัฒนธรรมคริสต์ ที่เขาส่งผมมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ก็เพื่อจะให้นำไปสอนชาวคริสต์ แต่บังเอิญ ผมโชคดี ที่มาได้ของดีของศาสนาพุทธ ทำให้ผมรู้ว่าภพชาติของผมสั้นลง ผมมั่นใจว่าผมจะเกิดอีกเพียงเจ็ดชาติ ก็จะเข้าถึงความหลุดพ้นจากทุกข์ ถ้าผมไม่ได้มาเป็นศิษย์หลวงพ่อ ก็คงต้องเวียนว่ายวกวน อยู่ในสังสารวัฏอีกนานแสนนาน เป็นบุญของผมที่ได้มาพบพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเช่นหลวงพ่อ คำบอกเล่าของบาทหลวงศักดิ์ชัยทำให้ท่านพระครูรู้ว่าเขาเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันประเภทสัตตคตุปรมะ จึงอธิบายให้เขาฟังว่า ผู้ที่เข้าถึงกระแส เรียกว่าพระโสดาบันซึ่งหมายถึงพระอริยบุคคลผู้ประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปด พระโสดาบัน แบ่งออกเป็นสามประเภทคือ สัตตคตุปรมะ พระโสดาบันประเภทนี้ จะเกิดในสุคติภพเจ็ดชาติก็จะเข้าถึงพระนิพพานได้ ประเภทที่สองคือโกลังโกละ จะเกิดอีกสองหรือสามชาติก็จะเข้าถึงนิพพานได้ ประเภทสุดท้าย คือ เอกพีชี พระโสดาบันประเภทนี้ จะเกิดในโลกมนุษย์อีกชาติเดียวเท่านั้น แล้วก็เข้าถึงนิพพานได้ ผู้เข้าถึงนิพพานเรียกว่าพระอรหันต์ใช่ไหมครับ ถูกแล้วพระอรหันต์ เป็นพระอริยบุคคลผู้ละสังโยชน์เบื้องต่ำ และเบื้องสูงได้ทั้งหมด นับเป็นพระอริยบุคคลระดับสูงสุด พระอริยบุคคล มีสี่ระดับได้แก่ พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ เงียบกันไปครู่หนึ่งบาทหลวงศักดิ์ชัยก็พูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับผมรู้ว่ากลับไปราชบุรีคราวนี้ ผมคงมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไม่เกินเจ็ดเดือนก็ต้องตาย แต่ก็แปลกที่ผมไม่กลัวตายเมื่อก่อนผมกลัวมาก มาบัดนี้ผมกลับกลัวการเกิดไม่ปรารถนาจะเกิดอีก แล้วรู้ไหมว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ที่เป็นเช่นนั้นเพราะภพชาติของผมสั้นลงนะครับหลวงพ่อ เขาตอบได้ฉับพลันสมกับเป็นผู้เห็นอริยสัจอย่างแท้จริง ถูกแล้วพระอริยบุคคล จะคิดไม่เหมือนกับปุถุชน ผู้ที่ยังเป็นปุถุชนย่อมปรารถนาการเกิด ยินดีกับการเกิด แต่พระอริยบุคคลท่านเบื่อหน่ายการเกิด เพราะวัฏจักรชีวิตของท่าน กำลังจะสิ้นสุดลง คนที่เขายังต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏอีกนาน จะมองไม่เห็นอริยสัจ แล้วเขาก็จะหลงระเริงอยู่ในความสุขทางกาย อันจะนำไปสู่การเวียนว่าย วกวน อยู่ในสงสารสาคร อยู่อย่างไม่รู้จบสิ้น อาตมาจึงขอชื่นชม ที่บาทหลวงสามารถที่จะเดินทางข้ามห้วงน้ำ แห่งสังสารวัฏได้ แม้จะต้องใช้เวลาอีกเจ็ดชาติก็ตาม หลวงพ่อครับ จะเป็นการละลาบละล้วงหรือเปล่าครับ หากผมจะเรียนถามหลวงพ่อว่า นอกจากนายวิกรบูล กับผมแล้ว เคยมีชาวคริสต์คนอื่นๆอีกหรือไม่ ที่ได้ดวงตาเห็นธรรม ที่มาปฏิบัติกับอาตมา มีเพียงสองคน แต่ในอนาคต พระพุทธศาสนาจะไปเจริญรุ่งเรืองอยู่ในประเทศตะวันตก อย่างที่หลวงพ่อพุธท่านพยากรณ์ไว้ว่า พระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก ถึงเวลานั้น ชาวคริสต์คงจะได้ดวงตาเห็นธรรมกันมากขึ้น และจะมากกว่าชาวพุทธในประเทศตะวันออก เมื่อเทียบจำนวนกัน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะชาวตะวันตกเขาพากันเบื่อความสุขทางวัตถุ จึงแสวงหาความสงบทางใจ ส่วนคนตะวันออกกลับมาหลงไหลชัยชร ในความสุขทางวัตถุ เพราะฉะนั้น แทนที่พวกเขาจะแสวงหาความสงบ กลับพากันแสวงหาวัตถุแทน แล้วก็พากันยึดติด ในวัตถุจนมองไม่เห็นคุณค่าของความสงบทางใจ นอกจากคนดีมีปัญญาเท่านั้น จึงมองเห็นความไร้แก่นสารของความสุขทางวัตถุ และมุ่งแสวงหาความสงบทางใจ อันเป็นความสุขที่แท้จริง ที่พระพุทธองค์ตรัสรับรองว่า นัตถิสันติปารังสุขขัง สุขอื่น เสมอด้วยความสงบไม่มี บาทหลวงศักดิ์ชัยรีบสนับสนุนว่า จริงครับหลวงพ่อ ข้อนี้ผมเป็นประจักษ์พยานได้ เงียบไปสักครู่เขาก็ถามขึ้นอีกว่า หลวงพ่อครับ ชาวพุทธที่มาปฏิบัติกับหลวงพ่อ มีที่ได้ดวงตาเห็นธรรมบ้างไหมครับ มี มีหลายรายเชียวละ เป็นพระหรือคฤหัสถ์ครับ มีทั้งพระและคฤหัสถ์ พระมีรายเดียว ชื่อพระบัวเหียว ส่วนคฤหัสถ์มีหลายราย รายสุดท้ายเพิ่งตายไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา คือโยมออง อาตมาเรียกแกว่ายายอองตาทิพย์ จากนั้นท่านจึงเล่าเรื่องของยายอองให้เขาฟัง แล้วพระบัวเหียวยังอยู่ที่วัดนี้หรือเปล่าครับ ผมอยากไปกราบท่าน ไม่อยู่แล้ว พระบัวเหียวท่านไปอยู่กับหลวงพ่อในป่า ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาตมา บัดนี้ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว หลวงพ่อในป่าท่านเคยบอกกับอาตมาว่า บุคคลที่ท่านให้กรรมฐาน มีเพียงสามคือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อาตมา แล้วก็ศิษย์ของอาตมา ซึ่งตอนนั้น อาตมายังไม่รู้จักกับพระโบเฮียว จึงยังไม่ทราบว่า ศิษย์ผู้นั้นเป็นใคร ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จึงได้รู้จัก เพราะพระบัวเหียวมาขอบวชแก้กรรมที่วัดนี้ แก้กรรมเสร็จท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน หลังจากนั้นไม่นาน ท่านก็ขอกลับไปกาฬสินธุ์เพื่อไปสร้างวัด อาตมาก็ไม่ได้พบท่านอีกเลย กระทั่งคืนวันหนึ่ง ท่านมาหาในนิมิตบอกว่า บัดนี้ได้ไปอยู่กับหลวงพ่อในป่า และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว แสดงว่าภพชาติของท่านจบสิ้นแล้ว ท่านไม่ต้องเกิดอีก ส่วนผมยังต้องเกิดอีกตั้งเจ็ดชาติ แค่เจ็ดชาติเท่านั้น ไม่ใช่ตั้งเจ็ดชาติ ท่านพระครูแย้ง ครับ แค่เจ็ดชาติ แต่ก็ยังดีกว่าคนอีกหลายร้อยหลายพันล้าน ที่ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรชีวิต หลวงพ่อครับ ผมอยากทราบเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผมเคารพพระองค์ท่านมาก อยากทราบพระประวัติที่แท้จริงของท่าน ซึ่งผมมั่นใจว่าไม่ตรงกับที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ หลวงพ่อจะกรุณาเล่าให้ผมฟังจะได้หรือไม่ครับ ผมอยากได้ความรู้ติดตัวไปยังปรโลกด้วย เพราะอีกเจ็ดเดือน ผมก็ต้องตายด้วยเหตุผลที่ว่าภพชาติของผมสั้นลง ท่านพระครูตรองดูแล้วว่าควรเล่าได้ จึงเล่าให้เขาฟังอย่างคร่าวๆตามที่ได้ฟังมาจากหลวงพ่อในป่า อาจารย์ของท่านบอกว่า วันหนึ่งท่านจะได้พบกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านก็รอคอยให้วันนั้นมาถึง ท่านมั่นใจว่าจะต้องได้พบพระองค์ท่าน เพราะหลวงพ่อดำจะไม่พูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ การได้พบกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ในคราวไปศรีลังกา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้พบก็ยังได้พบ ท่านจึงมั่นใจว่าจะต้องได้พบกับสมเด็จพระเจ้าตากสินแน่ เพียงแต่ยังไม่ทราบชัดว่าเมื่อไหร่ บาทหลวงศักดิ์ชัยสนทนาอยู่กับท่านพระครูจนสองยาม จึงกราบลาท่านกลับไปยังที่พัก เวลาเก้านาฬิกาขณะที่ท่านพระครูกำลังรับแขกอยู่ที่กุฏิชั้นล่าง สตรีวัยห้าสิบเศษก็คลานเข้ามาหา กราบปลกปลกสามครั้งแล้วถามขึ้นว่า หลวงพี่จำฉันได้ไหม ทุกคนที่นั่งณที่นั้นต่างพากันมองหล่อนด้วยความไม่พอใจ โดยเฉพาะคนที่ถูกหล่อนแซงคิว เอ็งเป็นใครมาจากไหนล่ะ ท่านพระครูแซงถามทำไมท่านจะจำอีเขียวไม่ได้ หล่อนเป็นลูกไล่ของท่านสมัยยังเยาว์วัย ฉันอีเขียวไงมาจากกรุงเทพท่านนึกออกหรือยัง ไม่อยากนึกข้าไม่ชอบนึกถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ท่านหาทางเลี่ยงออกหวั่นๆใจว่านางเขียวจะต้องมาเปิดโปงวีรกรรมอันงดงามของท่าน งั้นฉันช่วยนึกก็ได้ ว่าแล้วก็หันหน้าไปทางญาติโยมประกาศว่า พ่อแม่พี่น้องฟังฉันนะ ฉันชื่อนางเขียว นามสกุลขาวบริสุทธิ์เป็นเพื่อนบ้านกับหลวงพี่องค์นี้ฉันอายุอ่อนกว่าท่านสองปี แล้วก็เป็นผู้หญิงแต่ท่านแกล้งฉันทุกครั้งที่เจอหน้ากัน ยังไม่ทันได้พูดต่อก็ถูกขัดขึ้น ข้าไปแกล้งอะไรเอง หลวงพี่จำไม่ได้แล้วหรือว่าตอนเด็กๆน่ะหลวงพี่เกเรที่สุดในตำบลบางม่วงหมู่ ใครล่ะที่เอาหางเปียฉันไปมัดไว้กับกิ่งมะขามเทศ ให้ฉันยืนอดข้าวอดน้ำอยู่ตั้งสองสามชั่วโมง ใครล่ะที่พอถูกยายตีก็ต้องวิ่งมาเขกหัวฉันทุกที ก็เอ็งอยากช่างฟ้องทำให้ข้าต้องถูกยายตี อ้าวนึกออกแล้วเหรอฉันนึกว่าจะแกล้งจำไม่ได้เพราะอับอายญาติโยม นางเขียวได้ทีขี่แพะไล่ เอาละเอาละ ที่เอ็งมานี่ตั้งใจจะมาประจานข้าหรือยังไง อะไรที่มันแล้วไปแล้ว ก็ขอให้แล้วไป มาตั้งต้นกันใหม่ดีกว่า เอาเป็นว่า ข้าขอโทษก็แล้วกัน เดี๋ยวเอ็งไปกินข้าวที่โรงครัวให้อิ่มหนำสำราญเสียก่อน จะได้อารมณ์ดีขึ้น กินมากๆนะไม่ต้องเกรงใจ ข้าให้กินฟรีไม่เอาเงินเอ็งแม้สลึงเดียว นึกว่าชดใช้กรรมที่ข้าเคยทำไว้กับเอ็ง ท่านพระครูหาทางออก ให้กินข้าวมื้อเดียวเพื่อชดใช้กรรมที่แกล้งฉันเป็นร้อยๆครั้งเนี่ยนะ เอ็งจะอยู่ที่วัดเลยก็ได้ จะได้กินเป็นร้อยๆมื้อไงล่ะ เอ็งไม่รู้อะไรข้าววัดข้า กินแล้วรวยนะ ญาติโยมที่มากินข้าววัดนี้แล้ว กลับไป รวยตามๆกัน คำพูดของท่านทำให้ทุกคนที่นั่งณที่นั้นคิดตรงกันว่า เดี๋ยวจะต้องไปกินข้าวที่โรงครัวกลับไปจะได้รวย ถ้างั้นฉันขออนุญาตไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะมาคิดบัญชีกับหลวงพี่ใหม่ ว่าแล้วก็กราบปลกปลกสามครั้งแล้วลุกออกไป นางเขียวไปแล้วท่านพระครูจึงเล่าเรื่องที่ท่านแกล้งหล่อนไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อท่านเล่าจบคนที่คิดไม่ชอบหล่อนก็ใจอ่อนพากันสงสารหล่อนไปตามๆกัน อาตมาโดนยายเฆี่ยนทีไรก็นึกในใจว่า สงสัยอีเขียวมาฟ้องต้องไปคิดบัญชีกับมัน พอเจอหน้าก็เคกหัวบ้าง เอาหางเปียมัดไว้กับกิ่งมะขามเทศบ้าง โยมเขียวก็ยืนร้องไห้อยู่เป็นชั่วโมง หายโกรธแล้ว อาตมา ก็จะไปแก้ออกให้ อาตมาเกเรจริงๆอย่างที่แกว่ามานั่นแหละ ฉะนั้น ญาติโยมอย่าไปนึกตำหนิแก ประเดี๋ยวจะเป็นบาปไปเปล่าๆท่านพูดแก้ต่างให้ลูกไล่ในอดีตเสร็จสรรพ รับประทานอาหารอิ่มหนำสำราญแล้วนางเขียวอารมณ์ดีขึ้นจึงเดินเข้าไปกราบงามๆสามครั้งพูดว่า ขอบใจหลวงพี่มากนะจ๊ะฉันอโหสิกรรมให้หลวงพี่แล้วก็ขอให้อยู่กับผ้าเหลืองไปนานๆอย่าสึกออกไปเขกหัวใครอีก นี่ขนาดอโหสิกรรม ก็ยังถากถางด้วยคำพูด ไม่เบาเหมือนกันนะเองน่ะ จะเบาได้ยังไงฉันหนักตั้งหกสิบแปดกิโล คราวนี้นางเขียวสวมบทบาทคนยวนท่านพระครูมองหน้าหล่อนก็รู้ว่า มะรืนนี้หล่อนจะต้องตายด้วยอุบัติเหตุจึงบอกหล่อนว่า เอ็งมาเข้ากรรมฐานเจ็ดวันนะ ข้าดูหน้าแล้วเอ็งกำลังมีเคราะห์ มาเข้ากรรมฐานสะเดาะเคราะห์เสีย เชื่อข้าเถอะ เข้าได้ยังไงล่ะหลวงพี่มะรืนมันเกิดฉันลูกเขาจะพาไปเที่ยว เออข้ารู้แล้ว ลูกเอ็งเขาจะพาไปเที่ยวพัทยา แต่เอ็งไปไม่ถึงพัทยาหรอก ต้องตายเสียกลางทาง ลูกสาวเอ็งก็จะตายด้วย ส่วนลูกชายเอ็งที่เป็นคนขับรถก็จะบาดเจ็บสาหัส หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นคนพิการ ถ้าเอ็งไป รับรองตายแน่ คนที่ข้าทักแล้วไม่เชื่อตายทุกราย ถ้าเอ็งไม่เชื่อก็เชิญไปเลย ผัวเอ็งก็เพิ่งตายด้วยอุบัติเหตุเมื่อปีกลายไม่ใช่หรือ ถ้าเอ็งคิดว่าจะตามไปอยู่กับเขา ข้าก็ขอบอกว่าไม่เจอกันแน่ เพราะคนเรา ต่างคนต่างมา ต่างคนต่างไป ไม่เชื่อข้าก็ไม่เป็นไร แล้วอย่าหาว่าข้าไม่เตือนก็แล้วกัน ไม่เชื่อหลวงพี่และฉันจะเชื่อใครล่ะฉันนึกไม่ถึงเลยว่าเด็กเกเรอย่างหลวงพี่จะรู้อะไรอะไรเกี่ยวกับครอบครัวฉันทั้งที่ไม่เจอกันมาตั้งหลายสิบปีเอาเถอะฉันจะอยู่กรรมฐานเจ็ดวันเพื่อให้หลวงพี่ชดใช้กรรมที่ทำกับฉัน เรื่องพัทยาค่อยไปปีหน้าก็ได้